Your body rocking, keep me up all night. One in a million, my lucky strike. Got me so high and then she
สวัสดีครับ สวัสดีกับทุกท่านทุกคนเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับครับสู่ Channel TA.Playing ในวันนี้นะครับก็นี่เลยฮะมีแพ็กมาใหม่นะครับผมนั่นก็คือแพ็ก ฉลองงาน EACC นั่นเองครับหรือว่างานอะไรวะ งานในนี่ครับEA Champion Cup นะครับปี 2017 เนาะก็ในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันแล้วกันครับว่าแพ็กนี้มันจะคุ้มมากน้อยเพียงใดนะครับ โอเคครับก็จะจัดกัน2แพ็คนะฮะซึ่ง แพ็คฉลองงาน EACC นะครับภายในก็จะประกอบไปด้วยนี่ครับ CP Base 30 1 ใบครับลุ้น World Best แล้วก็World Legend น่าสนใจนะน่าสนใจนะฮะกับราคา 100 บาทนะครับถ้าเกิดมันออกวนๆนะก็เดี๋ยวเรามาดูนะฮะแล้วก็ชิ้นต่อไปครับเป็นเงิน 10M ครับรวมไปถึง MP 4,500 เนาะ สองนี้ก็เฉยๆครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันครับเดี๋ยวมาดูใบนี้กันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นไงนะฮะกับแพ็คฉลองงาน EACC ครับ พูดแล้วก็จัดไปครับ2แพ็คฮะ1แล้วครับแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งครับผม โอเคครับก็ได้มาแล้วฮะกับการ์ด CP Base 30 ลุ้น World Best แล้วก็ World Legend เนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองเปิดของแลกเชลดูก่อนฮะ top 200ครับกับ CP เนาะ ไม่มีอะไรฮะโอ้โห26 ล้านโกเก้ครับ โอเค100ฮะ ก็พอดีฮะเติม200แล้วก็แลกเชลอีก150นะครับมันก็จะได้มาเนาะ44 ล้านคัตตูโซ่ครับ ตัวนี้หาใช้อยู่ฮะหาใช้อยู่ครับแล้วก็มันจะมีไอ้นี่ LP Bet 100ลุ้น World Legend นะฮะ1 ล้านบาซ่าครับไม่ใช่บาร์เซโลนานะฮะอ่ะโอเคก็ไปอย่างรวดเร็วครับการแลกเชลเดี๋ยวดูฮะ การที่เรา ซื้อจากแพ็ค EACC นะฮะมันจะเป็นตัวอะไรนะครับ CP Bet 30ลุ้น World Best และ World Legend ครับใบแรกครับ กดไปฮะ71 ล้านเบลเม่ครับ โอ้โหก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่า200นี่ควรจะ คือถ้าตามความเชื่อมันก็200ก็ต้อง 200M ฮะ เอาละครับใบสุดท้าย3 2 1ขอเป็น เบเกนบอเออร์ครับไม่ขออะไรมากโอ้โหไม่ขออะไรมากจริงๆ <laughs> กดครับ83 ล้านมาดินี่โอ้โหไม่คุ้มครับ ถือว่าเจ๊งฮะถือว่าเจ๊งครับวันนี้ก็ ประมาณนี้ฮะ <laughs> สำหรับแพ็ก EACC นะครับก็ลองดูครับถ้าเกิดใครดวงดีนะมันก็ได้แหละฮะส่วนใครดวงไม่ดีก็ นั่นแหละฮะแบบผมนั่นแหละ <laughs> โอเคครับสำหรับนี้ก็ขอขอบคุณมากครับแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีฮะ